ข้อมูลในคลิปนี้พี่เมย์สาธิตวิธีการเก็บคอเสื้อนะคะ แล้วก็ปิดห่วงโดยการที่ถักเป็นไอคอร์ด3ห่วงตัวนี้ ดูวิธีถักในคลิปได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะพี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อนิตติ้งรหัส MF158 EP นี้เป็น EP 10 จะเป็น EP รองสุดท้ายเราจะมาเก็บคอเสื้อ คอเสื้อพี่เมย์จะใช้ตัวเคเบิลเส้นสั้นนะคะ ความยาวของเคเบิลเส้นสั้นจะเป็น 35 เซนถึง 40 เซน แล้วก็ไม้นิดที่ใช้ตรงนี้จะเป็นไม้นิดหัวขนาด 3 มิล เราจะใช้เคเบิลเส้นเล็กนะคะ เก็บห่วงขึ้นมา เวลาเก็บนะ อันนี้เป็นไหมดามเรายังไม่ได้ดึงไหมพรมออกนะคะ เวลาเก็บ ให้เราดูแนวที่มันเป็นลายโซ่แบบนี้ แล้วเวลาที่เราเอาห่วงขึ้นมานะคะ ปกติเวลาเอาห่วงขึ้นมาเราจะเอาขึ้นด้านนี้ อันนี้ให้เราขึ้นด้านผิดค่ะ ขึ้นด้านนี้ ย้อนด้านหลังมันแบบนี้นะ ย้อนด้านหลังนะคะ แบบนี้ มันจะเป็นห่วงโซ่อยู่ตรงนี้เลย เก็บทุกห่วงเลยนะคะ ค่อยๆเก็บ อย่าให้หลุดนะ เพราะเดี๋ยวเราจะดึงไหมดามออก ไหมดามที่เราดามคอไว้ตั้งแต่ตอนที่เราเริ่มต้นถักค่ะ เดี๋ยวเราจะปลดโซ่แล้วก็ดึงออกได้เลย ถ้าตรงไหนที่มันติดเราก็ใช้กรรไกรตัดได้ อันนี้นะเป็นลายโซ่นะคะ แทงจากด้านหลังมาแบบนี้ นี่นะคะ เก็บวนรอบค่ะ ใช้ตัวเคเบิลเส้นสั้นนะมันจะเก็บรอบคอได้พอดี หรือใครจะใช้เส้นยาวแล้วใช้ magic loop ก็ได้นะคะ พอเราเก็บวนรอบแบบนี้แล้วนะ เราก็ดึงตัวนี้ออกที่เราทำโซ่ไว้ ถ้ามันดึงไม่ออกแล้วมันติด เราก็ตัดเลยค่ะ เวลาตัดก็ระวังห่วงนะ เราดึงไหมดามออกทั้งหมดเลยนะคะ ตรงไหนที่มันติดนี่ค่ะ ถ้ามันไม่ติดมันจะดึงออกอย่างนี้ได้เลย แบบนี้ เพราะตอนที่เราขึ้นเราขึ้นแบบโซ่ แล้วเราก็เช็คงานอีกทีนะคะ ว่ามันเข้ามาในตัวเคเบิลหมดไหม ถ้ามันติดอย่างเงี้ย แสดงว่าตอนที่เราเก็บมันเกี่ยวใส่ ให้ระวังตรงจุดเริ่มต้น เก็บห่วงเข้ามาให้หมดแล้วก็ดึงไหมดามออกให้หมดเลยนะคะ พอเราเก็บห่วงเข้ามาในไม้นิดเรียบร้อยแล้วนะคะเราจะต่อไหมเข้าไป วิธีต่อไหมเราก็พับไหมแบบนี้นะ แล้วก็ดึงห่วงขึ้นมา ปลายไหมเส้นเล็กไว้ข้างหลัง ลายที่ถักจะเป็นลายนิดนะคะ เราจะถักลายนิดด้วยหัวไม้นิด3 มิลเพื่อให้คอกระชับ สัก2แถวค่ะ ถักลายนิดอย่างเดียวเลยนะคะวนรอบแล้วเดี๋ยวเราจะเก็บขอบ ถักลายนิดวนรอบสองรอบนะคะ ต่อไปนะคะเราจะเก็บขอบโดยที่ถักเป็นไอคอร์ดนะคะ ไอคอร์ด3ห่วง เราจะต้องถักลายนิดขึ้นไปก่อนสองแถวนะ ต่อไปเราเพิ่มห่วงค่ะจากห่วงนี้นะคะ พอดึงออกมาเสร็จแล้วหมุน เข้าด้านนี้ค่ะ ห่วงที่1ห่วงที่2ดึงห่วงออกมาแล้วบิด ทั้งหมด3ห่วงนะคะ 3ห่วง พอ3ห่วงเสร็จแล้วนะคะเราจะถักลายนิด อันนี้ถักนิดปกติ ถักนิดห่วงที่1ถักนิดห่วงที่2แล้ว2ห่วงนี้ เราจะถัก K2 together โดยที่เข้าด้านหลัง สังเกตห่วงตรงขวามือมันจะมี3ห่วงเท่าเดิม พอได้3ห่วงย้าย ห่วงจากขวามาซ้าย แล้วเราก็ถักเหมือนเดิมค่ะ ถักลายนิด ห่วงที่1ลายนิดห่วงที่2อันที่3เนี่ยมันจะเข้าด้านตรงกลางแบบนี้ ย้ายจากขวามาซ้าย เริ่มถักจากขวาสุด ถักนิด สองห่วงปกติ แล้วตรงนี้ K2 together โดยที่เข้าตรงกลางนะคะ ย้ายเหมือนเดิม ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวมาดูตอนที่มันชนลายตอนจบ มันจะเป็นลายนี้นะคะ เราจะถักแบบนี้มาเรื่อยๆนะคะ จนมันเหลืออยู่3ห่วงสุดท้ายค่ะ ตอนย้ายกลับย้ายธรรมดานะ 2ห่วงแรกถักธรรมดา ห่วงสุดท้าย ถัก K2 together โดยที่เข้าด้านหลัง ห่วงมันจะค่อยๆลดลงนะ จนมันวนกลับมาถึง marker ที่เราใส่ไว้ อย่าให้ไหมแตกนะคะ ถ้าไหมแตกเราต้องถอย เพราะว่าไหมที่เราถักอยู่เป็น2เส้นคู่นะคะ มันต้องขึ้นมาทั้งหมด ถักมาเรื่อยๆจนเหลือ3ห่วงค่ะ ลายจะเป็นแบบนี้ เป็นไอคอร์ด3ห่วง ปลดจนเหลือ3ห่วงค่ะ อันนี้ชุดสุดท้าย 1 2 ห่วงสุดท้ายจะลงตรงนี้ นี่นะคะ 3ห่วง แล้วเดี๋ยว3ห่วงตรงนี้มันปลดเสร็จแล้วมันจะมาเชื่อมกับฝั่งนี้ เราเหลือปลายไหมไว้หน่อย แล้วก็ใช้เข็มปักคอสติชนะคะ จบงาน แล้วตัวนี้มันจะต้องอยู่เฉียงนะคะ เพราะฉะนั้นเราลูดมาทางนี้ ลูดมา หัวแม่นี่จะอยู่ด้านนี้ค่ะ ลายมันจะมาชนกันแบบนี้ พอมันมาชนนะคะ ให้เราสังเกตตัวนี้ ห่วงที่1 ห่วงที่2 ห่วงที่3นี่ค่ะ มันจะเป็นตัว V 1 2 มาทางนี้ 3 3ห่วงนะคะ เริ่มปลดห่วงค่ะ เชื่อมด้านนี้ก่อน ตอนนี้เหลือ2ห่วง 1 2 3 2แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเชื่อมต่อเพื่อปิดงานให้เป็นวงกลม ซ่อนปลายไหมด้านหลังนะคะ แล้วตรงนี้เราก็ซ่อนปลาย ตรงไหนที่มีเศษไหมนะคะ วนกลับไปเก็บให้หมด เสื้อตัวนี้เวลาเราจะรีด ถ้าเราจะรีดด้านที่เป็นด้านโชว์งานนะคะ แนะนำให้คุณใช้ ผ้าขาวบางนะคะ วางปิด แล้วก็ยืด ส่วนที่เป็นด้านล่างที่เป็นขอบแบบนี้นะ เราไม่ต้องยืดลายนะคะ เราแค่วางลงแล้วก็ใช้เตารีดกดกดกดอย่างนี้ก็พอ เหมือนกันตรงที่เป็นคอเสื้อ คอเสื้อถ้ามันเป็นคอแบบเนี้ย เราก็จับรูปมันนะคะ แล้วก็ใช้ผ้าขาวบางวางแล้วกดกดกดให้มันอยู่ตัว ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมดเลย พี่เมย์จะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ แล้วก็จะมีลิงก์พาคุณไปที่เว็บไซต์นะคะ ลิงก์ของเว็บก็จะอยู่ที่คำอธิบายใต้คลิปวิดีโอเช่นกัน คุณสามารถตามไปดูข้อมูลได้นะคะ ดูคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ คุณสามารถกดเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade นะคะ หรือสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการที่กดที่ปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks ที่อยู่ใต้คลิปค่ะ พบกันคลิปต่อไปจะเป็นคลิปสุดท้ายของเสื้อ MF158 นะคะ หลังจากรีดแล้วพี่เมย์จะเอาเสื้อตัวนี้ขึ้นหุ่นให้ชม พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ